ผมมักจะพูดย้ำนักย้ำหนานะคุณผู้ชมครับว่า Roblox เนี่ยเป็นเกมเด็กนะ เป็นเกมที่เด็กเล่นเยอะ แล้วก็บางเนื้อหาเนี่ยไม่ควรมี แต่มาตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับคำพูดนี้ครับจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะ Roblox ครับกลายเป็นเกมเรทผู้ใหญ่คุณผู้ชมครับสำหรับวัยรุ่นคุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารใหม่ๆของ Roblox แล้วก็ติดตามช่องใน TikTok บิลิบิลิแล้วก็ช่องใหม่ล่าสุดครับคือช่องอย่าง BadForm Gaming นะคุณผู้ชมครับบน YouTube นะคุณผู้ชม เรื่องนี้เอาจริงเลยนะคุณผู้ชมครับ มันไม่ได้มีผลนะคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการที่ว่าเฮ้ยเด็กจะเล่นเกมไม่ได้ เพราะว่าเรทเกมอันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเพียงแค่การจัดเรทเกมนะครับที่ไม่ได้มีผลอะไรมากกับตัวของผู้เล่นเลย เพียงแต่ว่า Roblox เนี่ยอยู่ในเรทของตัวนี้ครับ ซึ่งเรทนี้ครับจัดโดยทาง ESRB นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งทาง ESRB เนี่ยเป็นบริษัทนะครับที่จัดเรทเกมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง Roblox เนี่ยโดนจัดครับกลายเป็นเรทครับ 13 ปีขึ้นไปหรือว่าเรท teen จากเดิมครับที่เป็นเรทครับ everyone 10 บวก หรือว่าสำหรับ 10 ปีขึ้นไปคุณผู้ชมไอ้ข่าวเนี้ยเอาจริงนะคุณผู้ชมครับเป็นข่าวหนึ่งที่มันไม่ได้สำคัญมากนะครับ แต่ว่าหลายคนคิดครับว่าอ้าวทำไมถึงเรทขึ้นนะ คือจากข้อมูลครับที่ทาง ESRB เนี่ยบอกไว้นะคุณผู้ชมครับ ตัวเรทเกมครับสำหรับ 10 บวกขึ้นไปนะคุณผู้ชมครับ หรือว่า everyone 10 บวกเนี่ยอันเนี้ยสำหรับเกมที่เหมาะครับกับเด็ก 10 ปีขึ้นไป แล้วก็ตัวเกมครับมีเนื้อหาเป็นการ์ตูน ความรุนแรงต่ำมีภาษาที่โอเค แล้วก็ตัวเกมครับมีเนื้อหาที่เชื่อถือได้ คือฟังจากข้อมูลนี้นะคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือทาง Roblox นะคุณผู้ชมครับ แต่เรท teen ครับคุณผู้ชมตรงข้ามครับ ตัวเกมเนี่ยมีเนื้อหาครับสำหรับคนที่อายุ 13 ปีขึ้นไป แล้วก็ตัวเกมครับมีความรุนแรง มีเนื้อหาที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยครับต้องให้คำแนะนำนะครับ ตัวเกมมีเลือด แล้วก็การพนันเล็กน้อย แล้วก็มีคำที่หยาบคายครับบางส่วน โอ้โห ฟังดูก็ตรงข้ามนะกับ Roblox มาก คือมันก็ไม่ตรงข้ามเป๊ะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเกมที่น่าจะเรท teen น่ะก็มีนะ อย่างเช่นเกมอย่าง Jailbreak Mad City หรือเกมพวก Phantom Force Doors เนี่ยนับได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้แต่ก็เกือบนะคุณผู้ชมครับ เกมผีเกมพวกนี้ยิงปืนเนี่ย คือสามารถนับเป็นเรท teen ได้หมดนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ make sense เลยเพราะว่าถ้าเราพูดถึง Roblox เนี่ย มันก็อยู่มาหลายปีนะครับ แต่ว่าเรทเกมไม่เคยขึ้นมาถึงเรท teen ทำไมถึงขึ้นมา อันเนี้ยผมก็เดาไม่ได้นะว่าเพราะอะไรนะครับ คือตัวเรทเกมเนี้ยมันจัดโดยทาง ESRB นะครับ ไม่ใช่ทาง Roblox ที่ขอมา ก็อย่างที่ผมพูดไปครับว่า ESRB ครับคือบริษัทที่ตรวจสอบเรทเกม ซึ่ง Roblox เนี่ยโดนจัดเรทใหม่ ไอเรทเกมเนี้ยครับมันโชว์ผ่านทางตัวเว็บไซต์นะครับบน Xbox นะคุณผู้ชมครับ ในทางด้านของตัวมือถือเนี่ย ยังเป็นเรท 12 บวกนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันเพิ่มตอนไหนนะครับในส่วนนี้ แต่กับเรททั่วไปที่บางคนเช็คมาเนี่ยเขาบอกว่ายังเป็น 10 บวกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเพราะอะไรจริงๆ น่าจะเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดต ซึ่งถ้าคลิปนี้ปล่อยไปเนี่ยเชื่อว่าน่าจะปรับเปลี่ยนใหม่นะคุณผู้ชมครับ คือเรื่องเนี้ยเอาจริงๆนะคุณผู้ชมผมพูดตามตรงเลย เป็นเรื่องที่น่าจะเพราะว่า Roblox เนี่ยครับปัญหาเยอะกับเรื่องของการที่ว่ามีเกมพวกคอนโด มีพวกไอเทมแปลกๆอย่างเช่น เป็นชุดบราชุด 18 บวกเสื้อกงเสื้อกล้าม Slender Older ทั้งหลายโอ้โหสารพัดอย่างนะคุณผู้ชม แต่ผมว่าส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นส่วนที่น่าจะปรับเปลี่ยน Roblox ได้มากสุดคือตัวของ Voice Chat คือ Voice Chat ครับต้องย้ำนะว่าเพิ่งมานะเมื่อปีที่แล้วช่วงปลายปี ซึ่งนับจากตอนนี้น่าจะครบ 1 ปีนะ Voice Chat เนี่ยหรือมันก็เกือบนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งพอมันมาปุ๊บเนี่ย เรทเกมขึ้นเลยคุณผู้ชมครับเชื่อว่าน่าจะพอ Voice Chat พอ Voice Chat เนี่ยอิสระในการพูดมันมีเยอะมากนะครับ มีคำหยาบบ้างไงบ้างพูดได้ ไม่เหมือนครับกับการพิมพ์คุณผู้ชมครับ ที่ตัว Roblox เนี่ยจะห้ามคำหยาบเยอะมาก อีกส่วนหนึ่งเลยคือทาง RDC 2022 เนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับ ทาง Roblox เนี่ยมีการประกาศนะครับว่าจะมีการลดฟิลเตอร์นะครับข้อความนะสำหรับคนที่อายุเนี่ย 13 ปีขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เชื่อว่า หลายปัจจัยเนี่ยน่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Roblox เนี่ยครับโดนจัดเป็นเรท teen ไม่น่าใช่เพราะเกมในส่วนนี้มั่นใจว่าไม่เกี่ยวกับเกม แต่ก็อาจจะเกี่ยวได้นะคุณผู้ชมจริงๆอะแต่ต้องย้ำว่าส่วนใหญ่ครับมันเป็นเกมที่ คือสร้างมาจาก developer คนสร้างเกม เสื้อผ้าสร้างจากคนที่เป็น player ผู้เล่นอย่างเงี้ยเชื่อว่าพวกของพวกเนี้ยน่าจะไม่มีผลกับการเรทเกมนะคุณผู้ชมครับ อีกส่วนหนึ่งเลยคือที่น่าสนใจครับคือทาง Roblox เนี่ยบอกว่าอาจจะมีการเพิ่มเรทเกมนะครับเข้ามาในเกมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงเนี้ยไม่เกี่ยวข้องนะครับกับทาง ESRB แต่จะเป็นทาง Roblox ครับที่จัดเรทเกมเอง ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าปรับเรทเกมทาง ESRB ได้คุณผู้ชมครับ เพราะว่าที่เขามองเนี่ยคือส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นที่ทาง Roblox จริงๆ ต้องย้ำนะว่าเรทเกมนะครับที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่มีผลนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์ภายในเกมแล้วก็ตัวที่ว่าเฮ้ยเล่นเกม Roblox ได้ไหมผม10ขวบผม13อะไรพวกเนี้ยเล่นได้หมดนะคุณผู้ชมครับไม่มีผลนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเรทเกมเนี่ยอาจจะมีผลครับเกี่ยวกับการตลาดของ Roblox ที่เน้นโปรโมทเกมสำหรับเด็ก คือน่าสนใจนะคุณผู้ชมครับตรงที่ว่า Roblox ช่วงหลังมาเนี่ยประมาณช่วงปี 2021 เนี่ยจะเห็นได้ว่า Roblox เนี่ยแกเจาะกลุ่มตลาดใหม่นะคุณผู้ชมครับเป็นพวก แบรนด์สินค้าเป็นพวกแบบว่าเป็นพวกเสื้อผ้าแบรนด์ดังหรือว่าหลายแบรนด์ที่หลายคนเนี่ยรู้ครับว่ามันแพงแล้วก็เด็กเนี่ยเอื้อมมือไม่ถึงแน่นอนซึ่งตรงนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ Roblox โดนจัดเรทเพิ่มเพราะตัวเกมอะครับ มันไม่ได้มุ่งเน้นครับกับเด็กนะคุณผู้ชมครับเหมือนช่วงหลายปีก่อน เพราะว่า Roblox ช่วงหลังมาเนี้ยจะเน้นครับกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่วัยรุ่นจะมากกว่านะคุณผู้ชมครับจึงไม่น่าแปลกครับที่ตัวเรทเกมเนี่ยมันขึ้นนะคุณผู้ชมครับในส่วนนี้ แต่จากข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยก็ชัดเจนนะว่ามันเพิ่มเพราะว่าความหยาบคายเนื้อหาที่รุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็การพนัน ซึ่งถ้าพูดจากสารพัดเหตุผลเนี่ยเหตุผลที่น่าชัดเจนสุดครับคือ voice chat น่าจะ voice chat ให้เดานะในส่วนเนี้ย อันนี้ก็ได้แค่เดานะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่า Roblox เนี่ยจัดเรทเพิ่มเนี่ยเพราะอะไรนะคุณผู้ชมครับต้องถามทาง ESRB เนี่ยครับว่าทำไมถึงจัดเรทเพิ่มนะครับแต่เหตุผลเนี่ยก็น่าจะชัดเจนแล้วเนาะเอาจริงๆอะนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม